สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม กับผม แพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ วันนี้จะขอพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน มาดูเหรียญสิบบาท ปีพศนี้นะครับท่าน ว่าเป็นปีพศอะไร จำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่ครับ และที่สำคัญคือเหรียญที่ผ่านการใช้ตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ครับ และอีกจุดหนึ่งจุดซื้อขายจริงๆของนักสะสมที่ต้องการในตอนนี้คือตรงไหนครับ แล้วผมจะจี้ให้ดูครับเอา ปากกาผมนี่ชี้ให้ดูนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับท่านท่านต้องหาให้เจอนะครับท่านถ้าท่านอยากรวยนะครับอยากมีเงินใช้มันไม่ยากอะไรหรอกครับถ้าท่าน มันสังเกตดูจริงๆมันสังเกตว่ามันอยู่ตรงไหนนั่นแหละครับ จุดที่เราจะรับ ซื้อ จุดที่เราจะเอามีเงินใช้ก็คือจุดนั้นแหละครับท่านที่จะเอาไปขายเรานักสะสมเนี่ยต้องการมากครับ เพราะทุกวันนี้มันหายากขึ้นทุกวันแล้วนะครับท่านสำหรับเหรียญสิบบาทพระเศียรเหล็กนี่นะครับ เรามาดูครับว่า ลักษณะของเหรียญเป็นแบบไหนครับท่านเดี๋ยวผมจะจี้ให้ดูว่าเป็นจุดไหนนะครับสำหรับจุดซื้อขายนะครับท่าน ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านชูเปอร์นิเกิลนี่อยู่ด้านนอกครับท่านเห็นไหมเนี่ยอยู่ด้านนอกนะครับ ส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสีทองจะกลายเป็นสีดำแล้วครับท่านเพราะว่าเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ เพราะว่าทำงานไปด้วยครับขอโทษขอไปพี่เพื่อนน้องทุกท่านเตียวเหรียญแบบนี้มาให้ดูครับก็ดีกว่าครับแบบนี้ดีที่สุดคือถ้าเหรียญที่ทำการล้างมาแล้วมันจะออกแปลกๆหน่อยครับ ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดเลยนะครับท่าน มาดูเบื้องหน้าพระองค์ท่านครับก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่านชัดเจนเลยครับ บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดเจาะไหมสวยงามขนาดไหนครับก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่ปกติธรรมดาครับของเหรียญที่ผ่านกันใจครับ พระเศียรพระองค์ท่านครับก็ไล่ลงมาด้านหลังนี่ครับ เหรียญนี้เห็นชัดเจนเลยนะครับรอย แตกร้าวที่จะเป็นจุดซื้อขายเห็นชัดเจนเลยนะครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับ มาดูขอบเฟืองดีกว่านะครับว่าเป็นไงมั่งเหรียญนี้ครับโอ้โหขอบเฟือง คมชัดเจ๋วมากครับขอบเฟืองสลับเรียบก็มีรอยบุบรอยบี้ตามปกติธรรมดา ของเหรียญที่ผ่านกันใจเนี่ยนะครับท่านดูสิครับอือหือสุดยอดจริงนะครับนี่แบบนี้ครับ เหรียญจะหายากขึ้นทุกวันเลยนะครับแบบนี้สวยงามครับทั้งทั้งที่ผ่านกันใช้มาอย่างยับเยินเลยครับท่านไม่รู้ว่ากี่ปีต่อกี่ปีแล้วครับ โอ้โหสุดยอดมากครับก็มีระบบระเบียบตามปกติธรรมดาอย่างนั้นเลยครับท่าน ดูสิครับ มาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับมาดูด้านหลังครับประเทศไทยเห็นชัดเจนนะครับตัวหนังสือครับชัดเจนนะครับสำหรับพระเสเหล็กนี้มันจะชัดเจนอยู่ทุกพศนะครับท่าน ขยับมาอีกนิดคืออักษรเบียวครับสามตัวที่กันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดนึงนะครับท่านพศสองพันห้าร้อยห้าสิบครับท่าน สองห้าห้าศูนย์นะครับเนี่ยไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับสำหรับปีพศนี้ครับท่าน สำหรับปีสองห้าห้าศูนย์นี้นะครับ ส่วนตรงกลางนี้คือวัดอรุณราชวรารามครับ วัดอรุณราชวรารามนะครับเนี่ย ต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาได้ล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ นี่ครับ เรามาดูนี่ครับจุดซื้อขายอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับเห็นไหม ตรงรอยแตกนี่ครับท่านสระอูไม่มีครับเห็นแต่หัวนิดเดียวครับสระอูครับเห็นแต่หัวนิดเดียวครับ อดุล สระอูนี้ก็เห็นแต่หัวนิดเดียวครับรอยแตกแล้วครับท่านถ้าพูดกันตามผมก็คือเป็นเหรียญสามขอบแต่ครับท่านถ้าทำการแล้วล้างแล้วจะเห็นสีทองอยู่ตรงกลางนี้อีกขอบที่สามครับแต่ตอนนี้ไม่มีครับ เหรียญนี้เห็นชัดเจนเลยครับท่านราคาอยู่ที่ตรงไหนก็อยู่ที่ตรงนี้แหละครับท่านที่ปลายปากกาผมจี้อยู่นี่แหละครับนี่นี่ครับเห็นไหมตรงนี้แหละครับเป็น ขอบทั้งเหรียญเลยครับเป็นทั้งเหรียญเลยครับท่านเรามาดูด้านนี้ครับนี่ครับไหม ยิ่งใหญ่กว่าเดิมครับเนี่ยเราดูให้ชัดเจนไปเลยนะครับเนี่ยครับ สุดยอดครับเรามาดูด้านหลังดูสิครับว่าเป็นอะไรมั่งครับเนี่ย นี่ด้านหลังครับก็มีครับไม่ใช่ไม่มีครับมันคือบุบลงมาด้านนี้แล้วด้านนี้โผล่ขึ้นมาตั้งเยอะเลยครับท่าน นูนขึ้นมาตั้งเยอะเลยครับตรงนี้นะครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ย ส่วนมากแล้วจะอยู่ที่ปีพศนี้นะครับท่านสำหรับเหรียญที่แตกร้าวครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ย ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกกิโลเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบล้านสองแสนสองพันเหรียญนะครับท่าน หนึ่งร้อยสามสิบล้านสองแสนสองพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับยูนซีนะก็อยู่ที่เหรียญละ หกสิบบาทครับท่าน หกสิบบาทก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับท่านสำหรับเหรียญที่ ผลิตตั้งร้อย สามสิบล้านเนี่ย ราคา ยู เอ็น ซี หกสิบบาทก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับท่านเยอะมากเลยนะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เลยครับสำหรับเหรียญปีพศนี้ ตกอยู่ที่ที่เหรียญละสิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับท่านสำหรับนี่นะครับ เหรียญนี้นะครับปีปีพศนี้นะครับท่าน แต่จุดซื้อขายไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทเนี่ยได้ชัวร์เลยนะครับท่านเพราะสระอุก็ไม่มี สระอูก็ไม่มีหัวสระอูก็ไม่มีหัวนี่ดูดีๆเลยนะครับว่าหาแบบนี้แล้วท่านคิดว่าจะหาเจอได้ง่ายหรือเปล่าลองหาดูเลยนะครับ